ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้จัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ใครมาบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ เออ ระวังผู้แอบอ้างนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับโอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงทำนายวันนี้กันเลย เราจะมาทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันแบบ random นะครับ random เสี่ยงทาย ซึ่งผมจะใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวเท่านั้นในวันนี้ ปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับบ้างสองสำรับบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ วันนี้ใช้สำรับเดียวคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราทำนายทายทักไปตามแนวทางเนื้อหาตำราสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและการเสี่ยงทายนี้ดูได้ทุกท่านทุกธาตุทุกราศีดินน้ำลมไฟราศีใดดูได้หมดไม่ต้องไปยึดติดธาตุราศีนะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะวันนี้การเสี่ยงทายวันนี้เราจะมากันในหัวข้อความรักสบายๆเออไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยในหัวข้อที่ว่าใครจะเข้ามารักคุณแบบสุดหัวใจเออใครจะเข้ามารักคุณแบบสุดหัวใจมาลุ้นกันไปนะครับพลังงานจะเป็นของคุณหรือไม่เออเสน่ห์ของการเสี่ยงทายอยู่ที่ว่าเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ มาเสี่ยงทายดูพลังงานไพ่กันแล้วมาลุ้นว่าพลังงานนี้จะเป็นของคุณหรือไม่ อาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับบางท่าน บางท่านอาจจะตรงบ้างหรือถ้าบางท่านไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นกำลังใจดีๆก็ได้เช่นกันนะครับสบายๆนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ใบแรกมาก็ชุลมุนเลยห้าไม้เท้า Five of Wands ช่วงเวลานี้นะคุณอยู่ใน วงล้อมของคนที่มีความวุ่นวายหรือไม่เช่นการงานที่ทำงานญาติพี่น้องอะไรแบบนี้มีคนที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่จำนวนมากอยู่แวดล้อมตัวคุณไปหมดคุณอาจจะไม่ได้มีเรื่องกับใครโดยตรงแต่เหมือนกับว่าตกอยู่ในวงล้อมของคนที่เขาไม่ลงรอยกันเช่นคุณไม่ได้มีปัญหากับใครแต่เพื่อนร่วมงานของคุณมีปัญหากันคุณเป็นคนกลางแบบนี้คุณไม่ได้มีปัญหากับใครแต่ญาติพี่น้องคุณมีปัญหากันแล้วคุณก็เป็นคนกลางอะไรแบบนี้คำแนะนำเบื้องต้นเลยคือคุณอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาของใครทั้งสิ้นไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคนกลางหลีกได้หลีกหนีได้หนีเพราะมันจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณได้นะครับจากปัญหาของคนอื่นวิธีเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ทำนองนี้คือเงียบไว้อย่าออกความเห็นใดๆอย่าเอ็นเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งปล่อยให้เขาจัดการกันไปเองนะครับแล้วสถานการณ์จะคลี่คลายไปเอง ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าวางตัวดีๆเข้าไว้แล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับย้ำเลยว่าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆแต่ปัญหามักมาจากคนอื่นช่วงเวลานี้อ่า ประคองตัวให้ดีวางตัวดีๆแล้วจะผ่านไปได้ใบแรกมาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวมาดูใบต่อไปกันนะครับอืมใครจะเข้ามารักคุณสุดหัวใจ The Fool เห็นไหมผมว่าแล้วพลังงานคุณดีอ่ะคุณอยู่ได้ในทุกสังคมมีเพื่อนมากมีคนรู้จักมากใครๆส่วนใหญ่รักคุณคนอื่นเขาจะมีปัญหากันเรื่องของเขาไม่ต้องไปไกลเกลี่ยให้ใครทั้งสิ้น อยู่อย่างมีความสุขของคุณนะครับนะอาจจะหลับตาข้างหนึ่งมองคนรอบข้างหลับตาข้างหนึ่งรับรู้แต่ไม่แต่ไม่เอาตัวเองเข้าไปข้องเกี่ยวแบบนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไปความ The Fool นี้นะครับตามความหมายของหน้าไพ่เลยก็คือการมีจิตอิสระมีความสุขความสบายได้ด้วยตนเองแบบนี้ใช้ชีวิตมีความสุขตามอัตภาพอยากกินก็กินอยากพักผ่อนก็พักผ่อนอะไรแบบนี้คุณสามารถทำได้อืม ดีงามเลย มาดูกันต่อ ใครจะเข้ามารักคุณแบบสุดหัวใจมาลุ้นกัน จะเป็นคนคุ้นเคยหรือคนใหม่หรือใครก็แล้วแต่ การเสี่ยงทายแบบนี้โอ้ ยสองถ้วย ใครก็แล้วแต่มีแนวโน้มจะเป็นคนใหม่ สองถ้วยคนใหม่ที่มีดวงเนื้อคู่ไพ่สองถ้วยออกมาแล้วเรายิ้มหวานเลยกับหัวข้อนี้ตรงเป๊ะ ใครที่จะมารักคุณแบบสุดหัวใจรักคุณอย่างสุดหัวใจสองถ้วยไพ่เนื้อคู่มาแล้วตามความเชื่อเมื่อใบนี้ปรากฏไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่จะโสดมีคนคบคนคุยหรือมีคู่แล้วก็แล้วแต่ขอแยกเป็นทีละประเด็นนะถ้าโสดนะเจอเนื้อคู่เจอคนที่เหมาะสมแน่นอนถ้ามีคนคุยแปลว่าคุณคุยถูกคนคนที่คุยอยู่คบได้คบยาวๆมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักถ้ามีแฟนแล้วแปลว่าแฟนคุณดีมากและถ้ามีคู่แล้วลงหลักปักฐานแต่งงแต่งงานอยู่กันแล้วแปลว่าคุณรักถูกคนคู่ของคุณดีมากถนอมรักษาเขาหรือเธอไว้ดีๆนะครับหนักนิดเบาหน่อยถ้าก็เรียกว่าประคองกันไปอย่าได้คิดเปลี่ยนใจหรือว่างอนกันอะไรกันแบบนี้คู่ของคุณดีมากอยู่แล้วกรณีคนที่มีคู่แล้วนะส่วนคนโสดเตรียมตัวเฮมีโอกาสเจอคนดีๆเข้ามารักคุณเร็วๆนี้อ้าวนี่ทำนายตามพลังงานหน้าไพ่นะครับส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อยู่ที่การใช้ชีวิตของคุณด้วยเออ เราดูดวงแบบสร้างสรรค์ดีก็ว่าดีไปตามหน้าไพ่ถ้ามีไพ่ไม่ดีออกมาจะแนะนำให้นะครับ ดวงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้น ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมาย <laughs> โอ้โห Devil ชุ่มฉ่ำแน่นอน ตรงตามหัวข้อเลยคุณครับโอ้โห วันนี้ The Fool สองถ้วย Devil เจอคู่ที่แบบว่าโอ้โหชุ่มฉ่ำชื่นใจลันลาวิดวิวแน่นอนไม่รู้จะใช้คำเปรียบเปรยอย่างไรให้เห็นภาพลองนึกภาพตามเอานะความ The Fool นี่ก็มีความสุขลันลาสบายใจ สองถ้วยนี่ก็มีความเป็นเนื้อคู่กันสูงมากคบหาแล้วดี ส่วนเจ้า Devil นี่ก็เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายที่ในทางดีก็คือเสน่ห์เมตตามหานิยมความชุ่มฉ่ำทางโลกสุดเหวี่ยงไปเลยแบบนี้นะ ก็มีคำติงเล็กน้อยสำหรับ Devil คืออย่าเผลอมัวเมาไปกับสิ่งที่ตัณหากามอารมณ์มากเกินไปนะครับ เพราะอาจทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาได้ แต่ถ้าควบคุม Devil ได้คุณจะมีเสน่ห์มากมาย แล้วก็สามารถใช้ชีวิตทางโลกได้อย่างชุ่มฉ่ำเลยอะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปคิดเอาเองว่าชุ่มฉ่ำแบบไหน <laughs> Devil มาขนาดนี้ โอ้ ชีวิตคุณสดชื่นแน่นอน จะมีคนมาแจกความสดใสให้คุณเร็วๆนี้เออหรือมาแล้วด้วยเถอะในบางท่านบางบางท่านเจอแล้ว นะ แล้วธาตุน้ำก็เด่นธาตุไฟก็เด่นวันนี้ แต่อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอย่าไปยึดติดมากกับธาตุราศีดินน้ำลมไฟราศีใดดูได้ทุกท่าน ดูได้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ โอ้โห สี่ไม้เท้า คุณครับวันนี้หน้าไพ่เป็นใจเหลือเกิน สอดคล้องกับหัวข้อเหลือเกิน ที่ว่าใครจะเข้ามารักคุณอย่างสุดหัวใจ วันนี้มีทั้งสองถ้วย Devil สี่ไม้เท้านะ โอ้โห นี่มันไพ่แต่งงานชัดๆเลยนะครับนะ การครองคู่ชัดๆ เนื้อคู่ชุ่มฉ่ำหวานใจแล้วก็มีการแต่งงานเกิดขึ้นไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีงามสำหรับ การเฉลิมฉลองใดๆ ถ้าคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักนะ อันนี้ให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้ สี่ไม้เท้านี่คือความเฉลิมฉลองใดๆก็ได้ คุณอาจจะได้งานใหม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือลงทุนอะไรแล้วประสบความสำเร็จเกิดการเฉลิมฉลองก็ได้ ถ้าไม่ได้คาดหวังเรื่องความรัก แต่ถ้าตีความเรื่องความรักใบนี้แต่งงานเต็มๆ อ้าว แต่ไม่ได้หมายความว่าหยิบไพ่วันนี้ปุ๊บแต่งงานพรุ่งนี้ไม่ใช่นะ อาจจะไม่ได้ไวขนาดนั้นแต่ก็ไม่แน่นะ เพราะบางบางท่านคบหากันมานานอาจจะมี plan แต่งงานเร็วๆนี้เป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่สี่ไม้เท้าปรากฏแล้วนะ พร้อมทั้งสองถ้วยด้วยขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งทั้งสองถ้วยทั้งสี่ไม้เท้า คุณจะเจอคู่ที่ดี พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไปตกลงกันเอาเอง เออ จะอยู่กันแบบไหนคบหากันแบบไหนมาดูกันต่อสิ พลังงานน่าชื่นใจมากวันนี้ เออ ไม่ธรรมดา หัวข้อวันนี้พลังงานดีๆรับกันไว้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่ การพยากรณ์คือการทำนายอนาคตสำหรับบางท่านเกิดขึ้นแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่เกิด แต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น รับไว้ไม่เสียหาย เรื่องราวดีๆ เออ คนเราทุกวันนี้ความเครียดเยอะแล้ว รับสิ่งดีๆ เอาไว้ชื่นใจบ้าง ไม่เสียหายนะครับ น้อมรับไว้นะ เออ ย้ำเลยว่าการพยากรณ์คือการทำนายอนาคต มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วกับบางท่าน หรือยังไม่เกิดก็เป็นไปได้ แต่มีแนวโน้มที่จะเกิด โอ้ เจ็ดดาบ ละทิ้งปัญหาเก่าๆไปได้เลย ใครเคยผิดหวังเสียใจมีปัญหาค้างเก่าใดๆเคลียร์ให้สิ้นเลยนะครับ แล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่เร็วๆนี้ เออ ไม่ธรรมดา คุณอย่าไปเหมารวมนะ ขออนุญาตแนะนำด้วยความหวังดีฉันกัลยาณมิตรนะครับ บางท่านเคยผิดหวังเสียใจมาอาจจะเผลออคติกับความรักคุณไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น คนเราไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ อดีตที่ไม่ดีของคุณมันก็ผ่านไปแล้ว คุณมีโอกาสเจอคนดีๆดังกล่าวทั้งสองถ้วยทั้งสี่ไม้เท้าคนดีๆมาแล้วเร็วๆนี้หรือมาแล้วในบางท่าน สี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีของการรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพดูแลร่างกายไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ดูแลตัวเองให้ดียิ่งรักตัวเองความรักที่ดียิ่งมาเร็วขึ้นยิ่งรักตัวเองยิ่งดูแลตัวเองดีคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น <laughs> ดึงดูดคนดีๆเข้ามาเร็วขึ้นด้วย แทนที่จะต้องรอเป็นปีหรือหลายปีอาจจะมาในเดือนนี้เดือนหน้าก็เป็นไปได้อ้าวใครอย่าไปรู้นะครับ ดังกล่าวไปแล้วนะการพยากรณ์แบบนี้เป็นพลังงานรวมสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อกับทุกท่านเออ แต่จะเกิดมากน้อยก็แล้วแต่บุญวาสนาเดิมด้วย Justice คุณจะได้สิ่งที่คู่ควรได้สิ่งที่ควรได้ในบริบทนี้หัวข้อนี้การทำนายนี้ขอทำนายว่าคุณจะได้คนที่คู่ควรเข้ามาสนับสนุนชีวิตคุณให้มีความสุขยิ่งขึ้นหรือถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักใบนี้ยังบอกว่าชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นมีความสุขสมหวังนะครับรับไว้เลยโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็อืม The Sun โอ้โหกราบสาธุไพ่ตามความเชื่อย้ำว่าตามความเชื่อและตามตำราสากลว่าไว้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลใบนี้ปรากฏเมื่อไหร่มีความยินดีความสำเร็จความสุขความเจริญแน่นอนผมขอรับด้วยคนนะครับพลังงานวันนี้ดีมาก The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆวันนี้ออกมาแล้วโอ้โห ทั้งสองถ้วยสี่ไม้เท้า The Sun ใครที่มี plan แต่งงานได้แต่งแน่นอนคนโสดเจอคู่ที่ดีที่คนที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตแน่นอนส่วนคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักแปลว่าคุณจะมีความสุขความเจริญในสิ่งที่หวังอย่างสูงสุดคิดหวังการงานการเงินมีโอกาสได้อะไรแบบนี้หรือแม้แต่ได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาก็ได้ส่วนคนที่มีคู่แล้วคุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก The Sun การันตีตามความเชื่อและตามตำราผมไม่ได้พูดขึ้นเองรับไว้นะครับผมรับด้วยคน <laughs> เอ้โอเค ดีงามแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเออ วันนี้เราเปิดสิบใบพอขออีกหนึ่งใบส่งท้าย หนึ่งดาบยินดีด้วยคุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบบางคนเห็นดาบมาแล้วกลัวหนึ่งดาบเป็นข้อยกเว้นหนึ่งดาบหมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจะนำพาไปสู่ความสำเร็จแล้วก็คุณมีโอกาสเจอคนที่จริงจังก็ได้นะในบริบทของความรักความสัมพันธ์พลังงานสลับฝั่งกันได้ตัวคุณเองเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจหรือตัวคุณเองจะได้เจอคนที่จริงจังกับชีวิตเข้ามารักคุณอย่างจริงจังก็ได้ด้วยประมาณนี้เอออีกสักใบดีไหมแถมอีกสักใบ ขอแถมอีกสักใบแล้วกัน สรุปสวยๆสิ เสี่ยงทายกันสดๆพยากรณ์กันเห็นเห็นเอออนาคตจะเป็นอย่างไรแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ลุ้นไปด้วยกัน ขอให้ใบสุดท้ายออกมาอย่างสวยงามเลยนะครับ สวยงามเฮ้ยสิบเหรียญ เป๊ะโอ้พลังงานดีมากสิบเหรียญในด้านความรักความสัมพันธ์ใบนี้เป็นใบที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งหมายถึงครอบครัวสุขสันต์ชีวิตคู่ที่ดีมีความสุขความเจริญไปกับคนที่เหมาะสมคนที่คู่ควร คุณที่มีคู่แล้วคุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นการงานการเงินดีขึ้นคนโสดมีโอกาสได้คู่มีลุ้นแต่งงานวันนี้มีทั้งสองถ้วยเดอะซันสี่ไม้เท้าและยังส่งท้ายด้วยสิบเหรียญได้คู่แน่ๆจะช้าจะเร็วแล้วแต่บุญวาสนาของคุณและการใช้ชีวิตด้วยนะอย่าไปพึ่งดวงอย่างเดียวนะครับเราดูดวงอย่างสร้างสรรค์ไม่สอนให้ใครงมงายดวงชะตาเป็นเพียงคำทำนายและองค์ประกอบที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นส่วนจะเกิดขึ้นช้าเร็วเกิดขึ้นจริงหรือไม่อยู่ที่การปฏิบัติตนของคุณด้วยนะครับโอเคยินดีด้วยวันนี้สุดยอดไปเลยรับพลังงานดีๆกันไว้นะครับขออวยพรให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ